เลิกจิ้มข้ามเฟรมหมดโชว์แล้วนะจ้า ไม่ต้องจิ้มแล้วนะคะ ดาราหนุ่มเปิดรับแล้วข้ามเฟรมโชว์ ขยับสถานะเป็นผู้ประกาศข่าวคนสวย ก็ได้มุฟออนแล้วนะคะหลังครองตัวเป็นโสดมานานสำหรับดาราหนุ่มหนุ่มต้นอาร์ตนั้น อดีตแฟนหนุ่มของนางเอกสาวแต้วณฐพรล่าสุดหนุ่มต้นนั้นก็เปิดตัวคบหาดูใจกับผู้ประกาศข่าวและคนดังอย่างเซนเมจกานั่นเองล่าสุดหนุ่มต้นนั้นก็เปิดใจถึงความรักครั้งใหม่ว่าครั้งนี้แต่การเจ้าตัวนั้นก็ลุยงานแสดงเต็มตัวครั้งแรกในมานาตาตลาดมานาตาตลาดทางช่องสามว่าทางลวงเมียว่าตนนั้นเผชิญหน้ากับแฟนเก่าอย่างแต้วณฐพรหรือไม่นั้นก็ได้เจอแต้วบ้างหรือยังนั่นเองเจอแค่โบกมือก็แค่โบกมือหรือไม่ได้โบกมืออย่างเดียวแต่ก็ยังมีไม่มีโอกาสที่ได้เข้าไปคุยแต่ผมก็คือผมกับแต้วก็เป็นเพื่อนกันได้ปกติเหมือนเดิมนั่นเองสามารถเล่นละครด้วยกันได้ไหมอันอันนี้ก็ต้องดูไปก่อนว่าต้องดูเรื่องของเวลาเราจะสามารถทำงานด้วยกันได้ไหมนั่นเองความรักของผมตอนนี้ก็เรื่อยๆค่ะการศึกษากันไปครับทำงานด้วยกันใกล้ชิดกันก็สนิทกันไปครับนั่นเองข้ามเส้นเฟรมโชว์แล้วนะคะจริงๆอยากจะศึกษากันเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วในการที่จะคุยกันง่ายๆขึ้นนั้นเขาก็เป็นคนจิตใจที่ดีและมีนิสัยที่ดีด้วยรักครอบครัวดูแลเหมือนดูแลเหมือนเขาก็ไปเที่ยวด้วยกันกับเพื่อนเราได้ท่ามกลางใครก็สามารถภาพก่อนเป็นเรานะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้ซึ่งสาสารภาพขนาดนั้นมันก็คุยเป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆนั่นเองมีสมาชิกมากขึ้นเวลาคุยกันก็ใช้ภาพมานานอะไรเราก็มาความความเป็นเพื่อนยังไงล่ะเราก็ก็อยากจะอย่างนั้นแหละเหมือนเดิมครับรักครั้งนี้ก็แฮปปี้ดีนะครับเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนสถานะมานานแค่ไหนแล้วยังไม่ถึงปีครับ